สวัสดี วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราเปิดรับสมัครนักเรียน นักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีช่างอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ น้องๆ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างเทคโนโลยีโทรคมนาคม สาขาวิชาช่างเทคนิคอุตสาหกรรม และช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างเมคคาทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างเทคนิคการผลิต สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ ดูสิ มีแต่ช่างน่าเรียนทั้งนั้นเลย รีบๆมาสมัครกันเยอะๆนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกคน